สวัสดีครับ CS photo shop ช่างภาพอันใหญ่วันนี้เราพาไปกินร้านคาเฟ่ร้านลับที่รัตภูมินะครับ อ่า อ่า อ่าลืม สวัสดีครับ CS photo shop ช่างภาพอันใหญ่วันนี้เราพาไปกินคาเฟ่ร้านลับที่รัตภูมินะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับวันนี้เรามาถึงร้านโชคเป้คาเฟ่แล้วนะครับอ่าเข้ามาได้ที่ร้านได้เลยครับ อ่านนะครับอ่า
อ่าพี่ก็คือเป็นเชื่อพี่เช่าพี่เช่านะ แต่เด็กคนทำไมก่อนพี่ก็เปิดดูนู้เปิดหลานค่ายยำอยู่เป็นเป็นรถสดกินรถสามโลขายนาโลตัสทำไมก่อน ก็ขายดีลูกค้าก็ลูกค้ามากนะเออถึงก็พี่ก็ก็ขายได้เรื่อยเลยก็ผลนั้นหลังๆก็ใหญ่มาเป็นมาเปิดเป็นลานเปิดแต่แถวหน้าอำเภออะไรเหมือนกันอ่าสักพักก็เปิดแล้วก็อืม ลูกค้าก็คือก็ตามมาแหละแต่เราถ่ายเราก็มาเปิดที่บ้านว่านะได้ต้องเสียค่าเช่าอะไร ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อไหมมาเป็นทุกพีคาเฟ่เนาะนั่นเลย กับก็ขายของทั่วไปก็เหมือนยำเหมือนเดิมยำเราคือรสเด็ดเหมือนเดิมยังเป็นรสชาติเหมือนเดิมน้ำซุปน้ำยำเราเหมือนเดิมมีเหมือนเดิมเนาะนั่นเลยถึงก็ พอหลังจากนั้นเราก็ขายหลายอย่างเพิ่มขึ้นทั้งส้มตำมั่งทั้งยำทั้งน้ำแล้วก็พวกของกินเล่นมันเนี่ยกุ้งดองนักเก็ตเป็นฝ่ายอะไรเป็นเนี่ยถึงน้ำชาทุกอย่างของเรามันแก้วยี่สิบบาทแบบแบบราคาถูกๆเนาะสมชื่อร้านเลยโถกเพคาเฟ่อะ แต่ของเราก็คืออยู่ เมื่อไม่มันก็ไม่ได้ไกลจากตัวตัวเมืองอะไรแต่พูดมากมันก็อยู่เขตๆส่วนตัวนี้แหละแต่ว่าเข้ามาจากเอกลาไหมก็สักโลสองโลได้นั่นเลย
อ่าเมนูไหนที่ใกล้ดีที่สุดในร้านครับ
ส่วนหนักจะเป็นเมนูคือว่าหนึ่งก็คือว่าตำเล้าตำเล้าตำเล้าเนี่ยคือมันจะใช้พวกทะเลถึงว่ามันจะไม่ใช่เส้นมันจะเป็นตำกับแน่นๆเลยถึงก็อีกเมนูคือยำอ่ะยำจุกๆเลยยำรวมเนี่ยของเราก็เป็นเมนูเด็ดอยู่แล้วลูกค้าก็คือใช้มีอะไรก็ใส่ทุกอย่างนั่นเลยลูกค้าชอบ
ที่ครับ
ถึงได้อย่างคือเมนูพิเศษคือชาเย็นเนาะร้อยอะไรเข้มข้นทีนี้ก็ยี่สิบบาทเลยมันร้อยนี่
กล้องจับตากล้องเลยกล้องจับตากล้องเลยนี่
ลองเลย อ่า ได้ได้จ้องจัดต้องจัดถ้าไปเลยเดี๋ยวเดียว
โอเคโอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวเราสั่งของกันเลยครับ อาหารที่นะครับตำร้อยนะครับที่เราสั่งมาเลยครับเขาว่าเมนูแนะนำของทางร้านเลย มาชิมเลย มาครับ ไอ้กุ้งตัวตัว ร้อยนักพี่โต
อืม
ในกุ้งอ่ะไอ้ยา
อ๋อถ้าเราดูดูเอา
อืมหอมปลาลาแล้วเองผมบอก ตากล้องลองจิ้มไหม เดี๋ยวไปว่าตากล้องลองจิ้มเนี่ย เอาตากล้องลองจิ้มไหม ตากล้องจบกันเนาะคือผมจับได้ตากล้องก็ต้องกินกัน
เนี่ย เนี่ย
มาเลยเหรอ
ร้อย เนี่ยจริงไง
ไม่จ้า
อืม
กุกกักกุกกักเลย
หอมอ่ะหอม
หอมปลาลานะ อ่ะนี่กุ้งเจน้ำปลาครับสู้มาตีกุ้งสู้มาตีกุ้งเร็ว
ก็ก็กว้างกุ้งกันเลย
อ่านี่ โอเคจ้า อันนี้กุ้งเจได้ซีอิ๊วมาต่อซีอิ๊วหนักมันแหละเออ สู้มาตีนู้นนี่เลยสู้มา จ้าเลย ตัวนี้นะตัวนี้รับเนี่ย ครับน้ำจิ้มแบบ อืม สีเกี๊ยวแป๊กเลยตา อืม ตากวางลองไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสอบถามลูกค้าที่ร้านนะครับว่าเขารู้จักมาจากที่ไหนกันครับ น้อง น้องรู้จักร้านนี้มาได้ยังไงครับ
ไม่รู้จักอะ
อ๋อไม่รู้จักอ่ะ
กับ
ไม่คนเดียวนี่เหรอ
กับ
คนเดียวนี่ตาไหนตานัว
ก็จัง
อ๋อก็จ้างครับ มาสั่งสั่งอะไรมาเหรอ
ไม่ไม่สั่ง
อ๋อมาตั้งที่อ๋ออ๋อมานั่งเฉยๆ
เดียว
<laughs> ตุกเด็กตัวเดี๋ยว โอเคครับก้นมาครับ ครับ โอเคครับพี่เจ้ากว้างด่านนี้เร็ว
อ่าก็คือว่าคือฝากให้ลูกค้าเวะเข้ามาชิมครับเข้ามานั่ง กินพวกส้มตำพวกยำครับผลรสชาติของเราคือว่ารสเด็ดอยู่เลยทั้งยำทั้งตำนะครับ รสชาติคงที่เหมือนเดิมมากี่คนก็กินเหมือนเดิมต้องมาที่โต๊ะปีคาเฟ่ท่านราคาของเราคือว่า ราคาไม่แพงเป็นกันเองขายเป็นสไตล์บ้านๆน้องนะฝากว่าอุดหนุนกันด้วยนะครับผม โอเคเนาะ
อ่าร้านอยู่แถวตรงนี้
อยู่แถวๆวัดไม้ตุงค่าครับถ้าข้าวคือข้าวตั้งสามแยกลาไม้ขับตรงมาเลยประมาณสักหนึ่งจุด หนึ่งจุดห้ากิโลเมตรพอเห็นสี่แยกบ้านโคเคนะครับก็เลี้ยวซ้ายขับมาเลยเจ็ดร้อยเมตรก็ถึงเลยผมนะครับ อ่าโอเค
ครับพ้นมากับพี่เจ้าอ่าครับ
ได้ครับผม
ใครผ่านมารัตภูมินะครับแวะมากินได้นะครับร้านโต๊ะเพคาเฟ่นะครับเจอกันอีพีหน้าร้านไหน ไปครับ